วันนี้ขึ้นสูงครับผม รังใหญ่นะฮะอยู่กับต้นมะบกครับ ตอกถอยขึ้นมานะฮะ ขึ้นสูงผมต้องใส่หน้ากากนะครับ จะโบกแล้วนะครับ แก่ครับผม หัวน้ำใหญ่ครับ หัวน้ำนะครับ สูงมากนะฮะ ใส่หน้ากากแบบนี้นะครับ กันผึ้งต่อยครับ ต่อยตานะฮะ พุ่มคอยครับรังเบ้อเร่อเลยนะฮะ ขออนุญาตขึ้นก่อนนะครับรังนี้ไม่ถ่ายนะฮะ ตัวชักใยครับเป็นนักข่ายเลยครับเตรียมเอาผมแล้วนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ โบกตัวแล้วนะฮะ อยู่กับต้นมะม่วงครับผมครบผมฟันดับไปหมดแล้วนะฮะ ไม่สูงเท่าไหร่ครับยอดมะพร้าวครับ สูงกว่ายอดมะพร้าวนิดๆครับ หัวน้ำนะฮะ รังเต็มพอดีครับ ขาวโจ๊ะเลยครับ